จุดกำเนิดของทริปเนี้ยมาจากการที่เราได้ตั๋วบินฟรี วันนี้เราต้องทำงานกันเป็นทีมนะทำไมมันจะต้องรีบกันขนาดนี้ ไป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 
ทีนี้เราไม่รู้ตัวว่ากระเป๋าตังค์หล่นตอนไหน คิดว่าอาจจะต้องแบบถึงตำรวจแหละ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Worldyssey บันทึกเดินทางของเด็กติดเกมนะครับ อยู่กับ Six Sense คนเดิมนะ ตามที่เราได้บอกไว้ทริปที่แล้วนะครับผมว่าปีเนี้ย มีอะไรมีอะไร <laughs> มีอะไรเข้ากล้องมา ตามที่เราได้บอกไปทริปที่แล้วนะครับ ว่าปีนี้เราจะเปิดทวีปใหม่ถึงสองทวีปด้วยกัน แต่ก่อนที่เราจะไปปลดล็อกทวีปที่สองเนี่ยเรามีทริปเล็กๆ คั่นกลางอยู่ทริปหนึ่งนะ ซึ่งจุดกำเนิดของทริปเนี้ยมาจากการที่เราได้ตั๋วบินฟรีไม่ใช่มีสปอนเซอร์อะไรแต่อย่างใดนะ แต่คือเป็นตั๋วที่แจกโดยรัฐบาลของฝั่งนู้นเองเลย แต่ก่อนที่เราจะไปพูดว่าเราได้ตั๋วฟรีนี้มาได้ยังไงนะ เรามาแนะนำสมาชิกของปาร์ตี้นี้กันก่อนดีกว่า คนแรก
สวัสดีค่ะ
แนทนะครับ เพื่อนอักษร
ใช่
รู้จักกันตั้งแต่วันแรกที่เขาเรียนเลยเพราะว่า
สิบปีแล้วปะ
เออสิบปีแล้ว sec เดียวกันนั่งข้างกันนะครับผม
สิบปีแล้วตั้งแต่ตอนใช่ เราเป็นมนุษย์กอไก่
อยู่มาสิบปีไม่เคยเที่ยวด้วยกันเลยนะ
เออ อยู่กันมาสิบปีไม่เที่ยวด้วยกันด้วยเลย
นี่เป็นทริปแรกนะต้องขอบคุณตั๋วฟรีที่เราจะไปว่ากันทีว่า
ใช่ แล้วก็ขอบคุณดวงของพวกเราสองคนด้วยที่ได้ตั๋วฟรีพร้อมกันนะคะ
เพราะอะไร ที่
เพราะว่านานๆนานๆทีเราจะมีดวงที่ตรงกันขนาดนี้นะ
แต่เรื่องชะตาตรงกันเนี่ย ไม่ได้แค่พวกเราสองคนนะจะบอกเลยว่ายังมีคนอื่นรออยู่อีก แล้วบอกเลยว่าทริปเนี้ยเป็นทริปที่คนเยอะที่สุดเท่าที่เราเคยไปมา อาจจะวายป่วงแน่นอนเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอทุกคนกันนะครับผม
อุ้ย ได้เลย ไปเลยค่ะ
เอ้ครับสมาชิกอีกสองคนของเรานะครับผม <laughs> น้องไนท์กับแยมจากทริปลาวอันทรหดของเรา ยังไม่เข็ดใช่ไหมเนี่ยฮะ
อันนี้เราต้องมาแก้มือ
ร้องไห้ฝันร้ายทรมานตกนรก
เราต้องมาแก้มือเราต้องมาเที่ยวแบบสบายๆบ้าง
วันนี้เรามาเที่ยวเมืองเนาะก็น่าจะสบายอยู่แต่อย่าลืมว่า
สบายยัง
คืออะไรอ่ะ
ตื่นแปดโมงทุกวันนะสบายยัง
ก็จริงก็เราก็ต้องไปวัดเช้าไงเออ
พูดไปเรื่อยเรามาเที่ยวใช่ไหมล่ะเออเห็นไหมล่ะ
แต่ถ้าก็เราเขียนไว้แล้วในแผนว่าถ้าไม่อยากตื่นก็ไปเจอกันอีกที่นึงอ่าจบไม่บังคับ
เออ จบ
แต่อย่าลืมสโลแกนของ Worldyssey ครับผม
คือ
เปลี่ยนทริปสบายให้เป็นทริปลำบาก
ฮะ
<laughs> เราเล่นเราเล่น แล้วก็มีสมาชิกอีกสองคนนะครับพี่ตานะครับผมแล้วก็เพชรแฟนแยมนะครับผมเพราะฉะนั้นรวม
จริง ตัวอ้วน
<laughs> หกคนด้วยกันนะ
ไปทำไปต่อขนตามาแน่เลยใช่ไหม
ดูดิ
โอ้ยขนตาหน่อย ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
ทริปนี้คนเยอะที่สุดเลย แล้วก็มีความหลากหลายที่สุดเลยด้วย
จริงเพราะว่ามัน
นะเพราะว่าเรามีสองหญิงสองชายแล้วก็สองกระเลยครับ
เป็นผู้หญิงครับผู้หญิงสามคน
เป็นผู้ชายครับผมแต่
โอเคจบ มีเมียครับ
มีเมียครับผมอย่างเอาอาจารย์ สำหรับการไปฮ่องกงในครั้งนี้ที่เราบอกว่าได้ตั๋วฟรีนั้น เราได้กับโครงการที่ชื่อว่า World of Winner นะครับ
อืม
คือมันเป็นโครงการที่เขาแจกตั๋วฟรีเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวทั่วโลกรวมทั้งหมด ห้าแสน ใบ
ทั่วโลกนี่หมายถึงว่าใจฮ่องกงเนี่ยคือกระตุ้นการท่องเที่ยวของฮ่องกงจากแบบหลาย
อืม
ๆ พื้นที่ ซึ่งตัวแคมเปญเนี่ยตอนที่อ่าเรากดเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกต้นทางเนาะซึ่งเขาก็จะแบ่งการแจกเนี่ยตามอ่าตามประเทศต้นทางอ่ะ
อ่า ว่าแบบใครกดวันไหนอะไรอย่างงี้ฮะ
ใช่ใช่อย่างของเราเนี่ยเป็นต้นทางประเทศไทยก็จะมีสองที่ที่ให้ออกให้เลือกก็คือกรุงเทพหรือว่าภูเก็ตเนี่ยจะออกจากทั้งเกาะภูเก็ตไปฮ่องกงก็ได้หรือว่ากรุงเทพไปฮ่องกงก็ได้
ใช่ ซึ่งแต่ละที่ที่กดเนี่ยมันก็จะแล้วแต่สายการบิน อ่ะ แล้วกดยังไง
ใช่
เคลื่อนไขยังไง แล้วแต่ของสายการบินเลยอันนี้ของพวกเราได้ของ
ใช่ อืม คาเท่
คาเทแปซิฟิกนะอ่ะ
ใช่ค่ะเทแปซิฟิกซึ่งของ Cathay Pacific เนี่ยก็คือเขาจะให้เราตอบคำถามเกี่ยวกับสายการบินอ่าทั้งหมดสามคำถามถ้าเราตอบถูกแล้วก็คือถ้าทันด้วยเนี่ยเราก็จะได้ตั๋วนั่นเอง
อืม อันนี้เขาแจกเยอะมากเลยนะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยที่นั่ง
อืมใช่ก็ โอ้โห
อันนี้คือเฉพาะไทยนะ
นึกถึงการกดบัตรคอนเสิร์ตก็คือจะมีคิวให้ประมาณรอคิวที่จะเข้าเว็บแล้วเพื่อแล้วเพื่อเข้าไปตอบคำถามอีกทีนึง
อืม บางคนเนี่ยคิวท้ายๆแล้วนะ แล้วเขาก็ขึ้นหน้าเว็บแล้วว่าปิดการลงทะเบียนแล้วเพราะว่าได้โควต้าเต็มแล้ว
ใช่
แต่พอเราก็รอคิวต่อไปจนแบบเราได้เข้าไปกดโดยไม่ได้หวังอะไร
ใช่
แต่ปรากฏว่าได้ไปทุกคนเฉยเลยอะ
ใช่ ใช่เราได้กันไปทางทริปเลยซึ่งเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมาก
ประหลาดใจมากหกคนแล้วคือตกลงโควต้า
เขาแจกทุกคนหรือเปล่า
มันแจกทุกคนหรือเปล่า
ใช่คือยังไม่เคยเห็นคนไม่ได้เลย
แต่นี้ก็มันก็ไม่ได้ฟรีทั้งหมดทีเดียวนะ มันก็จะมีพวกค่าธรรมเนียมกับภาษีที่แบบต้องจ่าย
อืม ใช่ก็จะมีเป็นค่าธรรมเนียมของทางสายการบินแล้วก็ภาษีสนามบินที่เราต้องจ่ายเพิ่ม
อืม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบนเครื่องเป็นยังไงบ้าง
ใช่เดี๋ยว
ไปเปิดแมปใหม่กันเลย
อยากจะบอกฝากถึงผู้โดยสารทุกท่านนะคะที่รับประทานอาหารบนเครื่องนะคะมันจากใจเอเก่าก็คือว่าคุณพี่อย่าซ้อนถาดค่ะอย่าซ้อนถาดในคาร์ดอ่ะมันจะแบบแบ่งเป็นช่องที่แบบมีระยะพอดีเลยเพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องใส่เข้าไปให้มันตรง
อ่าฮะ อ่า
ใช่เพราะฉะนั้นถ้ามันมาชั้นแค่ไหนอ่ะก็มาแค่นั้นเลยอะไรอย่างนี้ถ้าไม่ซ้อนถาดให้ก็จะขอบคุณค่ะ
ครับ ตอนนี้เราถึงสนามบินฮ่องกงแล้วนะครับผม เราจะยังไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก เพราะว่าเราสองคนมีภารกิจ
ภารกิจของจักรวาล
ภารกิจจักรวาล Do you want to do this? Must do มันต้องดู <laughs> เป็นตัวแทนสองคนของแคมเปญนี้ วันนี้เราต้องทำงานกันเป็นทีมนะ อันนี้น้องไนท์ก็ออกไปทำอีกหน้าที่นึงแล้ว เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันจะต้องรีบกันขนาดนี้ ภารกิจเสร็จไปหนึ่งอย่างแล้วนะครับผม นั่นก็คือการซื้อตั๋ว Airport Express เนาะมันคือรถไฟสำหรับเข้าเมือง ซึ่งจุดหมายของเราคือไปลงที่สถานีเกาลูนนะครับ คือราคาปกติอยู่ที่ ร้อยห้า ดอลนะสำหรับ หนึ่ง คน แต่พวกเรามากัน หก คนเนี่ยมันมีราคากรุ๊ปอยู่ เราก็ซื้อเป็นแบบ หนึ่ง แพ็ค สี่ คนกับอีก หนึ่ง แพ็ค สอง คน รวมๆหารกันแล้วเนี่ยก็ตกที่คนละ หกสิบเจ็ด ดอลเอง ประหยัดไปได้เยอะเลยนะ ขากลับก็สามารถซื้อราคากรุ๊ปได้เหมือนกัน แต่จะต้องซื้อกับสถานีที่เราจะนั่งกลับมา ซึ่งในตรงเนี้ยไม่สามารถซื้อผ่าน machine ได้นะ ต้องมาซื้อที่เคาน์เตอร์กับพนักงานเท่านั้น โอเค นี้ก็ภารกิจสุดท้ายเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็คือซื้อบัตร Octopus เนาะ เป็นบัตรที่สามารถใช้สำหรับเดินทางรถไฟแล้วก็บัสในฮ่องกงได้นะ มันก็จะได้ราคาพิเศษลงมาหน่อย แล้วก็จะได้แบบสะดวกอะแค่แตะบัตรเฉยๆ สามารถซื้อของในมินิมาร์ทได้ด้วย ราคาบัตรก็จะอยู่ที่ สองร้อยฮ่องกงดอลลาร์นะครับผม มันจะเป็นค่ามัดจำห้าสิบ แล้วก็อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยจะเป็นค่าเงินในบัตร ซึ่งถ้าเกิดใช้ไม่หมดเนี่ยสามารถเอามาคืนได้นะ ตามสถานีรถไฟทั่วๆไป แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเราคืนภายใน สาม เดือนหลังจากที่เราออกบัตรอ่ะ เราจะโดนหักค่ามัดจำไปอีก สิบเอ็ด ดอลอันนี้นะครับเรากำลังจะไปจุดหมายแรกของเราในวันนี้นะ โปรแกรมที่ทำให้พวกเราจะต้องแบบ tag team teamwork กันวันนี้มากเลยเนี่ยเพราะว่าจะต้องรีบไปให้ทันเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันว่ามันคืออะไร ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยพร้อมไปมากแต่ขึ้นบัสผิด
เฮ้ยมึงกูว่ามันใช่มึงเชื่อกูไหม
โอเค เชื่อเชื่อตอนนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ไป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  แล้วมันได้ เดินเร็วกันหน่อยครับ เอาละครับในที่สุดเราก็มาถึงกระเช้าหนองปิง สามร้อยหกสิบ องศาแล้วครับเล่ อันนี้คือภารกิจของเราในวันนี้
ภารกิจของจักรวาลนะ
ภารกิจของจักรวาลมันเกิดอะไรขึ้น คือตอนแรกอ่ะเรากะว่าจะขึ้นวันพรุ่งนี้ตามแผนอ่ะแต่ว่าสองสัปดาห์ก่อนมาอยู่ๆมันประกาศปิดปรับปรุง
อืม ก็
สี่วัน
เราเที่ยววันที่เท่าไหร่บ้างนะเราเที่ยวแปดถึงสิบสองกระเช้าปิดกี่โมงวันไหนคะ
เราเที่ยวแปดถึงสิบสอง
เก้า
เก้า
เก้าถึงสิบสอง
สองแล้ววันนี้เรามาถึงตอนจะเย็นอะตอนแรกก็จะตัดใจแล้วแต่ว่าแบบในใจก็คิดว่านี่ถ้ามันเปลี่ยนมาขึ้นวันแรกมันจะทันไหมวะแต่น้องไนท์ก็ทักมาพอดีบอกว่าพี่เราไปขึ้นวันแรกก็ทันไหม
นะคะ
<laughs> ก็เลยอ้าวมีแนวร่วมแล้วก็เลยทักมาในกลุ่มทุกคนก็ก็เอาวะ <laughs> มันก็เลยเกิดภารกิจของวันนี้นะครับภารกิจที่ว่าเราต้องออกจากสนามบินให้เร็วที่สุดเพื่อมาทันกระเช้าอย่างน้อยขาขึ้นอย่างเดียวก็ยังดี
ภารกิจของจักรวาล
เพราะว่าเราไปดูแล้วมันมีอ่า บุ๊กอยู่ ในที่สุดก็ทันสักที
สูง
เออสูงมากเลย
เมื่อกี้อะไร
วายเหรอ
ขวดน้ำตก โอ้ร้องแล้วทุกคนตกตกใจตามเลย
ตกไปไหนอะ
ถึงแล้วเหรอ ยังไม่สะใจเลยอ่ะ
ฮะ
<laughs> ยังไม่สะใจเลยอ่ะ
อุ้ยมันเสียวอ่ะมันแบบมันเร็วอ่ะ
กลัวตรงนี้แหละกลัวตอนลงเนี่ย
ยังไม่หมดนะครับ
นั่งพิงได้สบายใจไหม
ยังไม่หมด อากาศดีมาก ตอนนี้อยู่บนหนองปิงแล้ว แต่ว่าไม่มีอะไรเที่ยวนะ เพราะมันเย็นแล้ว <laughs> บอกแล้ววันนี้เรามาเพื่อพิชิตกระเช้าอย่างเดียวเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเก็บหมู่บ้านข้างบนนี้กับองค์พระใหญ่กันต่อ แต่จะใช้วิธีนั่งบัสขึ้นมาแทน ก็เมื่อกี้ cable car นะครับ เนื่องจากว่าเรามาไม่ทันไปกลับนะ เราก็เลยซื้อแค่ขาขึ้นมาอย่างเดียว หนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะ แล้วก็เขาบอกว่าบัสลงไปอ่ะไม่เกินทุ่มหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปเอากระเป๋าที่สนามบินแล้วก็เข้าเมืองกันละนี่แหละครับวันนี้โปรแกรมรีบมันมีแค่อันนี้จริงๆ ตอนแรกกะจะชิวๆ ก็เลยนั่งไฟสายมา cable car มันดันประกาศปิดนั่นแหละ ก็เลยเป็นประเด็นให้มันจะต้องรีบร้อนกันนะ ถ้ารู้อย่างเงี้ยอาจจะนั่งไฟเช้ามาตั้งแต่แรก ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาหารแล้วนะครับผม ชื่อร้านชื่ออะไรนะ
หมักมันเก
แบบ เป็นร้านที่รีวิวค่อนข้างโอเคอยู่แหละอ่า
เป็นร้านมิชลินไกด์ด้วย
อันนี้ตั้งแต่นั่งรถมาจนถึงที่เนี่ยจะเห็นว่าตึกค่อนข้างเยอะนะ แบบตึกแถวเป็นชั้นๆน่ะ คือคิดว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นแบบสภาพบ้านเมืองของคนฮ่องกงอ่ะบนอินเทอร์เน็ตมาก่อนนะแต่อยู่ที่แคบๆอัดกัน สี่ห้า คนอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าฮ่องกงเขามีความแออัดของประชากรเนาะสูงติดอันดับต้นๆของโลกเลยนะ พื้นที่น้อยที่ดินก็มีราคาแพงมาก ห้องกว้างๆบ้านใหญ่ๆอ่ะเป็นสิ่งที่คนมีฐานะเท่านั้นที่จะเอื้อมถึง โอเคอาหารมาแล้ว พอเรื่องพูดไปแค่นี้ก่อน เติมพลังก่อนได้เวลากิน เราว่ารสมันจัดอยู่แต่กินกับบะหมี่อ่ะโอเค สำหรับวันนี้เพราะกระเช้าอย่างเดียวเลยที่มันทำให้แผนชิวๆของเราวันนี้มันกลายเป็นแผนหนักหน่วงไปหมด <laughs> อย่างน้อยก็ได้พิชิตกระเช้าตามที่ตั้งใจไว้สำหรับวันพรุ่งนี้เราจะกลับไปบนเขาหนองปิงนั่นอีกเราจะไปสำรวจหมู่บ้านหนองปิงและตอนบ่ายเราจะไปเดิน Trail กันเราเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สองของทริปนะครับผมสำหรับฮ่องกงนะครับพอดีเมื่อวานเนี่ยมันเร่งรีบกันมากเราก็เลยยังไม่มีโอกาสได้พูดนะฮ่องกงเป็นเขตบริหารพิเศษและเป็นเขตการปกครองตนเองของจีนนะครับซึ่งธงของเขาเนี่ยก็จะมีความเชื่อมโยงกับจีนแผ่นดินใหญ่ด้วยนะก็คือจะเป็นสีแดงมีดอกชงโคตรงกลางภายในดอกก็จะมีดาวห้าดวงเหมือนธงชาติจีนด้วยก็เป็นการออกแบบภายใต้หลักการหนึ่งประเทศสองระบบเพราะเป็นประเทศจีนเหมือนกันแต่แยกการปกครองออกไปสกุลเงินที่นี่ก็จะเป็นฮ่องกงดอลลาร์นะครับผมหนึ่งดอลก็จะประมาณสี่บาทไทยได้ในบางมุมของเมืองเนี่ยก็จะมีความตะวันตกเพราะว่าในอดีตเนี่ยถูกปกครองโดยสหราชอาณาจักรจากสัญญาเช่าพื้นที่ที่จีนถูกบังคับให้ทำหลังแพ้สงครามฝิ่นนะครับซึ่ง ยู เค เนี่ยเขาก็ได้มาวางรากฐานต่างๆที่นี่นะตั้งแต่กฎหมายระบบคมนาคมแล้วก็การศึกษาด้วยชื่อต่างๆในฮ่องกงอ่ะชื่อถนนอะไรพวกนี้มันก็จะมีชื่ออังกฤษปนมาค่อนข้างเยอะอยู่จากหมู่บ้านชาวประมงที่ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะก็กลายเป็นเมืองท่าที่สำคัญแล้วก็เจริญมาจนถึงทุกวันนี้นะ โอเคตอนนี้เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับผม
เย่
ดูคนน้อยแหละเพราะว่ากระเช้ามันปิด
ใช
คนมันก็คง่ไม่อยากขึ้นมาเยอะขนาดนั้นแต่รถบัสก็ยังเต็มอยู่ดีตอนนี้เรายังไม่เข้าหมู่บ้านนะครับเรามาแวะอีกที่หนึ่งอยู่ติดติดกันเลยมันคือวัดโป่หลินไปดูวัดแล้วก็องค์พระใหญ่
ใช่
องค์พระที่อยู่นครปฐมหรือเปล่า
ไม่ใช่
อีกแล้วไม่รับมุกฉันเลยอ่ะ
เราต้องทำยังไง
อ๋อแห่อันนั้นเป็นองค์พระปฐมเจดีย์แห่เอ่
แฮ
อ
กลับมาเข้าเนื้อหากันเราต่อคำว่าโป่หลินเนี่ยมีความหมายว่าดอกบัวศักดิ์สิทธิ์คือที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นโลกของชาวพุทธทางตอนใต้นะตอนแรกอะไม่ดังเลยเพราะมันแบบปลีกวิเวกขึ้นมาบนเขาขนาดเนี้ยแต่ตั้งแต่เขาสร้างองค์พระใหญ่อะมันก็เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นแล้วก็กลายเป็นที่ท่องเที่ยว
อุ้ยอยากให้เห็นหมอก
สวยมาก
อ่าถ่ายหมอกหน่อย
หมอกแบบเลิศเวอร์
บันไดที่เราขึ้นมาเมื่อกี้มี สองร้อยหกสิบแปด ขั้นนะ ขึ้นมาก็จะเจอกับพระใหญ่เทียนฐาน เป็นพระพุทธรูปทองสำริดสูง สามสิบสี่ เมตร พระหัตถ์ขวายกขึ้นเพื่อปัดเป่าความทุกข์ ส่วนพระหัตถ์ซ้ายที่วางบนหน้าตักเนี่ยก็เพื่อรับคำขอพรจากผู้ที่มากราบไหว้บูชานะ ใต้ฐานก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆ เขาห้ามถ่ายรูปนะ เราก็เลยไม่ได้มีภาพมาฝาก ด้านล่างนะก็จะมีรูปปั้นของเทพธิดาหกองค์ข้างละสามนะกำลังถวายของหกสิ่งแก่องค์พระใหญ่ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความใจกว้าง ศีลธรรม ความอดทน ความกระตือรือร้น สมาธิ แล้วก็ภูมิปัญญาครับ ไม่ใช่ นี่หน้า
หนู
ทำไมไปติดเลยไปติดหน้าหนู ดูแว่นดูแว่น ใช่แน่นอน ตอนนี้เราอยู่ในหมู่บ้านหนองปิง น่ารักดีนะ ไม่ได้ใหญ่เท่าที่คิดนะ ดีที่คนไม่เยอะมาก ก็เลยแบบรู้สึกเดินสนุกเดินสบาย ที่นี่ก็จะมีร้านขายของค่อนข้างหลากหลายนะ ร้านอาหารก็หลากหลายด้วยแบบ
ใช่แล้วก็จะเป็นพวกร้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านแบบไอมีสตาร์บัคมี Subway อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นพวกร้านอาหารนานาชาติอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นแบบสำหรับนักท่องเที่ยวเลย
อืม แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำ Walking with Buddha นะสำหรับคนที่แบบอยากจะมา เท่าที่เราหาข้อมูลมานะมันก็จะเป็นเหมือนเป็นแอนิเมชันเป็นนิทรรศการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติของพระพุทธเจ้า แล้วก็นอกจากตรงนี้เราเพิ่งเห็นว่ามันมีแบบเหมือน Nature Center ด้วย เป็นแบบว่า trail อะเราเห็นเขามีแบบเนี่ยชุดอุปกรณ์สำหรับ hiking โดยเฉพาะเลยสำหรับคนที่สนใจสายธรรมชาตินะครับ
ใช่ ใช่
แต่ว่า trail ของพวกเรามันไม่ได้อยู่ที่นี่
ใช่เราจะ one stop service ไม่ได้ทริปนี้เราต้องเก็บเก็บให้ทั่ว
ให้ทั่ว ทั่วต้องนั่งไปไกลหน่อย เติมพลังงานก่อนแล้วเดี๋ยวไปกัน ด้วยความที่แบบอาหารบนนี้แพงเหลือเกินจะจะลงไปกินข้างล่าง ก็รอบัสอีกนาน จบที่เซเว่นมาถึงแล้วครับ Dragon Trail ภารกิจของพวกเราในวันนี้นะ มาเดินออกกำลังกายซะหน่อย แดดออกแล้ว ในที่สุด ดันมาออกตอนจะเดิน trail เมื่อกี้เราเห็นวิวข้างทางอ่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวไปดูข้างบนว่าวิวจะสวยกว่าขนาดไหน
มันมีอยู่ทุกที่เลย
ลุงเป็นใครก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> เขามาตั้ง หมดแรงกันหรือยัง
หมด
เดี๋ยวดิ เธอเป็นคน request trail นะ
ใช่
ใช่ ใช่ เธอเป็นคน request ให้ให้เราใส่ trail เข้ามาในทริปนี้นะ
แต่ยังแก้มแดงแล้วอ่ะ
ไปต่อครับ เรายังเดินไม่ถึงไหนเลย <laughs> แต่แต่เมื่อกี้ลมแบบเหมือนเปิดแอร์ เดี๋ยวดูครับว่าจะมีวิวปังๆอีกตรงไหน
ใช่
ให้ดูอีกล้านครั้งวิวเนี่ย จริงๆทางมันยังเดินไปได้ต่อนะครับ มันเดินไปสุดเนี่ยมันจะไปลงที่หาด แต่ว่าอันนั้นอ่ะมันจะไกลไปหน่อย <laughs> และอาจจะต้องใช้เวลาทั้งวัน อันนี้เป็นรูทสั้นๆ ที่เราตั้งใจพาทุกคนมาชมวิว จริงๆ trail ในฮ่องกงเนี่ยมันมีหลายที่มากเลยนะ แต่เหตุที่เราเลือกที่เนี่ยเพราะว่าเราดูรีวิวแล้วรู้สึกว่าอืมมันเดินไม่ลำบากขนาดนั้น เราก็มาดูเห็นวิวหลายมุมดี ด้วยความที่มันเป็น DragonBack สันหลังมังกรเนี่ยมันอยู่บนสันเขาจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราต้องกลับเมืองไปหาอะไรเติมพลังก่อนละ วันนี้ใช้พลังไปเยอะมาก เราเจอกันในเมือง ตอนนี้เราก็ถึงจิมซาจุยกันแล้วนะครับผม เป็นอย่างที่คิดจริงๆ ย่านมันดูวัยรุ่นมาก ก็อันนี้มีอุบิเหตุนิดหน่อย เราก็เลยเราก็เลยยังไม่ได้ทานอะไรกัน อ่ะ แต่ว่า <laughs> เราก็เลยว่าเดี๋ยวไปรอดูการแสดงไฟ Symphony Light นะครับผม แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาอะไรกินทีหลังค่อยว่ากันฮะ โอเค ตอนนี้พวกเราก็คิดว่าถึงเวลาที่จะเล่าเรื่องนี้ได้แล้วนะ
เผื่อว่าแบบคนที่แบบไปเราเจอเหตุการณ์คล้ายๆเราอะไรเงี้ยจะได้แบบเออแบบว่ารู้ต้องทำอะไรบ้างเออเราเนี่ยก็คือขึ้นรถบัสกันแล้วก็เอาของเนี่ยใส่กระเป๋าตอนที่แตะบัตรอะเราก็เอาบัตรออคโตพุสก็เอามาแตะแล้วก็เก็บใส่กระเป๋าตังค์แล้วก็ไปนั่งปกติอะไรเงี้ยทีนี้ไอ้ตอนลงรถเนี่ยก็ลงลงกันมานั่นแหละแล้วเราก็หยิบของทีนี้เราไม่รู้ตัวว่ากระเป๋าตังค์หล่นตอนไหนเอ็นเอียงไปทางกระเป๋าตังค์หล่นมากกว่า
รู้ว่าต้องทำยังไง ใช่ เพราะว่าตอนที่นั่งบนรถบัสอะก็คือแนทนั่งในนะ
อืมใช่
เรานั่งนอกเรานั่งติดคน
ก็จะนั่งติดกันอย่างเงี้ยใช่
ข้างหลังก็เป็นเพื่อนๆเรา เพราะฉะนั้นไม่มีใครสามารถล้วงบนรถบัสได้แน่นอน
ใช่มัน ใช่อืมแล้วก็ลงมาแล้วคือตรงนั้นน่ะมันเป็นท่ารถบัสแล้วก็เดินเข้าสถานีอ่ารถไฟได้ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยคือจนเราแบบเดินลงไปเดินลงไปแล้วแล้วเราจะเราจะหาบัตรออคโตปัสขึ้นมาเพื่อจะแตะเข้าไปในสถานีรถไฟเราหาไม่เจอแหละ
อืม อืม สถานีใช่ มันน่าจะหล่นตอนที่กำลังจะหยิบของเพื่อไปทิ้งถังขยะ
ใช่ ในจังหวะที่ทำกระเป๋าตกมันก็มีสิทธิ์ที่ว่าเออเขาจะมีคนเก็บไป
เก็บไป
เราอะตอนที่เกิดเรารู้แล้วทำอะไรไม่เราก็แบบคือคนที่มีสติดีอะคือคนนี้พี่วิ่งไปทำอะไรรู้ไหมพี่วิ่งไปถ่ายรูปวิ่งไปถ่ายรูปตรงรถบัสทั้งหมด
บัสคันเดิมอ่ะเขาจอดอยู่แล้วเขาปิดเพื่อรอเวลาที่จะออกมา
ใช่จะเป็นออกรอบใหม่อะไรอย่างนี้อืม
ใช่ก็ขอเขาเข้าไปดูก็ไม่มี รวมถึงตรงที่ทิ้งขยะด้วยเพราะตรงนั้นเป็นตร่งที่ยืนล้วงกระเป๋า
ใช อืม
สาเหตุที่ถ่ายรูปไว้เนี่ยก็เพราะไม่มั่นใจว่าเราจะสื่อสารให้เขาเข้าใจไหม
เออ ใช
แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะพูดอังกฤษได้มากน้อยแค่ไหน
่
ก็เลยถ่ายไว้หลายๆมุมก่อนแล้วคิดได้มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ใช่ใช่ใช่ อืมคนพูดอังกฤษได้ไม่ได้เยอะอย่างที่คิด
ใช่คือคนโดนอ่ะมันสติแตกไปละคนที่มันจะไม่
ใช่มันสติแตก
คนที่มันจะมีสติอยู่คือคนที่อยู่ด้วยนี่คือเป็นข้อดีของการมีเพื่อนไปเที่ยว
ใช่ เออการมีเพื่อนไปเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยคิดว่าจังหวะนั้นอะคิดว่าอาจจะต้องแบบถึงตำรวจแหละ
แล้วตอนแรกพวกเราเกือบจะพุ่งไปที่สถานีตำรวจแล้วแต่ว่าคิดแล้วว่าเอ้ยพนักงานน่ะน่าจะช่วยอะไรได้แหละ
อืม ใช่ใช่
ก็เลยลงไปข้างล่างแล้วก็ไปคุยกับพนักงาน
อืมอืมอืม ใช
ซึ่ง่ โชคดีอย่างหนึ่งพนักงานพูดอังกฤษได้ จริงๆมันอยู่ใกล้สถานีแต่มันไม่อยู่ในตัวสถานีด้วยนะแต่เขาช่วยเรานะ
ใช่มันอยู่กึ่งกลางเออ
ประมาณ สิบห้า นาทีได้
เออสิบถึงสิบห้านาที
ตำรวจก็มา มากับสามนายเลยอ่า
ใช
โดยที่มี่คนหนึ่งอ่ะพูดอังกฤษ แล้วเขาก็เรียกเราสองคนเข้าไปที่ห้องด้านหลัง
มีใบเป็นใบแจ้งความสิ่งที่มีอะคือเลขถ้าจะสอบถามอะไรอะไรเงี้ยให้
โอเค
refer จาก case number นี้
อืมเขาก็ถามทุกอย่างแบบละเอียดมากแหละ เดี๋ยวจะเอาข้อมูลพวกนี้ไปเข้าระบบให้
อืมใช่
เขาก็ถามเรื่องพวกที่อยู่ติดต่ออ่า
อืมอืมอืม
ว่าเราแบบพักที่ไหนอะไรยังไง โซเชียลมีเดีย หรือว่าอีเมล
อ่าอืมเรื่อง flight บิน
เรามาวันไหนกลับวันไหน อ่า
flight บินอะไรเขาว่าจะเอาข้อมูลนั้นไปเขียนลงใบแจ้งความที่เป็นใบ official อีกทีหนึ่งแล้วก็มีตัว
อืม
copy มาให้ใช่
ซึ่งบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ
เราไม่ได้กระเป๋าตังค์คืนค่ะ
<laughs>
<laughs> part ถัดมาก็คือเราอายัดบัตรซึ่งจริงๆระหว่างที่เรารอตำรวจเราก็เอาก็อายัดบัตรไปแล้วส่วนหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราสามารถอายัดบัตรผ่านแอปพลิเคชันธนาคารได้หลังจากนั้นในที่ฮ่องกงเราก็ใช้เงินเพื่อนเท่านั้นค่ะก็คือคุณป่าซิกเซนเท่านั้นค่ะ
<laughs> ประสบการณ์ที่ไม่ดี
ประสบการณ์ที่ไม่ด
<laughs> ไม่ดีนะคีรับแต่ว่าเออ
แต่ว่าโอเคก็เป็นสอนใจทริปหน้าให้ระวังมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
อันนี้ก็กลับไปที่วันเที่ยวของเราต่อ ตอนนี้เราอยู่ในฮ่องกง Cultural Center แล้ว
เย้
คือคนนิยมมาถ่ายรูปกันนะมุมนี้เพราะว่าแบบ
ใช่ใช่มันเหมือนเป็นมุม signature อะ
มันเก๋มากอะ วันที่สี่อะเราอาจจะมาเก็บกันอีกทีก่อนพระอาทิตย์ตก วันนี้ก็เอาบรรยากาศตอนเปิดไฟกลางคืนไปก่อนแล้วกันนะ
ใช่เพราะว่าจริงๆตอนมาเดินตอนคืนก็คือมีความโรแมนติกโรแมนใจมากเมื่อถ้าสมมติใครมาฮ่องกงกับแฟนอะก็คือพามาแล้วเดินมาริมน้ำ ขอเอฟเฟกต์ฟ้าผ่าปั๊บ
เราเดินมาถึงริมน้ำแล้วเออฝั่งตรงข้ามมันตึกสวยเยอะเลยเดี๋ยวให้ดู มุมนี้แหละที่คนมาฮ่องกงต้องมาดูเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะสวยกว่านี้อีกเพราะเรากำลังจะรอดูการแสดงไฟนะครับ Symphony of Light นะครับผม
โอเค
คือ Symphony of Light นะครับผมอันนี้เขาจะมีทุกวันเวลาสองทุ่มนะนอกจากว่ามันจะวันไหนฝนฟ้าคะนองพายุเข้าอะไรเนี้ยเขาถึงจะยกเลิกนะเดี๋ยวใกล้เวลาค่อยมาดูบรรยากาศกันอีกที โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านข้าวมื้อเย็นสำหรับวันนี้นะครับผม เราอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ที่ เจ เค เจ Pot ค่ะ
อ่าหม้อไฟแห้งอันนี้งงมากเป็นยังไง แต่ว่าแนทหามาแล้วแบบเออ น่าสนใจดี เดี๋ยวรออาหารมาเสิร์ฟก่อน
ได้
เออใช้ได้ มันหอมมากจริง เอ้ยปากแดงมาก <laughs> เผ็ดลิ้นชา ถ้าเป็นคนที่แบบกินเผ็ดไม่ได้เลยอ่ะ สั่งศูนย์ไปดีกว่า ตอนนี้ก็เราจะมาต่อกันที่เป็นชาบูหม่าล่านะครับ ให้เขามาเติมน้ำแล้ว โอเค กินเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> เฮ้ย อย่างแรกพนักงานน่ารักมากๆใช่
พนักงานน่ารักนะแล้วก็พยายามพูดไทยกับเราเพราะว่าเห็นเราเป็นคนไทย
ใช่
คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าคนไทยมากินที่นี่เยอะเพราะว่าเนี่ยตามมาจาก TikTok คนไทยเหมือนกัน
อ่า และอย่างที่สองอาหารอร่อย อ่า
ใช่อร่อยแล้วก็คือแบบเออคุณภาพดีอะไรอย่างเงี้ย
แพงพอสมควร สามร้อยเก้าสิบหกฮ่องกงดอลลาร์
ใช่ตีเป็นเงินไทยประมาณหนึ่งพันเจ็ดร้อยกว่าบาทถือว่าโดยรวมประทับใจนะหมายถึงว่าเขาน่าพนักงานก็น่ารักด้วยอาหารก็อร่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ให้โดยรวมประทับใจ จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับ ก็มีทั้งเรื่องไม่คาดฝันเรื่องแย่ๆ แล้วก็เรื่องดีปะปนกันไปเนาะ
ใช่
แต่ว่าพรุ่งนี้เราจะไปล้างกระดานทั้งหมดให้สิ้นนะ
เฮ้ยทำจริง
เพราะเรามีสุดยอดไฮไลท์ของทริปที่พวกเรารอคอยเป็นอย่างมากอยู่
ใช่เรารอวันนี้มันเนิ่นนานมากๆแล้ว
ซึ่งนั่นก็คือใบดูนี่ เห็นอะไรบ้างไหมเนี่ยฮะ
เห็นอะไรอะอะไรอะ
ไอ้อะไอ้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 
กัน
ไอ้นะ ดิสนีย์แลนด์
เย้
ไม่ค่อย fake เลย <laughs> ทั้งคู่เลย เราจะเป็นเด็กโข่งแบบเต็มที่วันหนึ่งไม่สนอายุและตัวเลขแล้ว
อืม เจอกัน
พรุ่งนี้ที่ดิสนีย์แลนด์ฮ่องกง
ไปเลย